สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเรื้อนที่ประเทศ Ironman อีกแล้วนะผมติดใจประเทศนี้จัดเลยผมผมมาเรื้อนอ่ะดูดูแม่งแข่งรถกันอยู่ กูใจนี่ได้ป่าวะ ดูดิ แต่กูชนให้คว่ำเลยดูดิแม่งแบบแม่งไม่ด่าไม่เฮียเลยนะแม่งจะจะเฮ้ยก็จะแข่งรถอย่างเดียวเลยอะ เนี่ย handling นี่ผมปรับเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาแจก อี เอ็น บี ด้วย อี เอ็น บี นี้ก็แบบว่าภาพสวยนะ เนี่ยขนาดแบบคนเยอะๆอ่ะดูดิ คนเยอะๆวิ่งอ่ะ สามสามสิบ เดี๋ยวผมปรับภาพเลยอยู่ตอนนี้ภาพไอ้นี่ครับไหนลองปรับเป็นโล ดูเดโลเป็นสี่สิบห้าสิบดูเด ยี่ ดูจึ๊บ อันนี้กูเบียดได้บอกนี่ นี่ขอได้นะครับใครอยากได้ อี เอ็น บี หรืออยากได้ handling ที่ผมปรับเองเนาะ อยากให้ผมไปเลื้อนประเทศไหนบอกได้ครับผม เมื่อเช้าเพิ่งเลื้อนประเทศมอร์แกนไป เมื่อเช้าเพิ่งเลื้อนประเทศมอร์แกนไปดูดิ ดูดี โอ้ยเหี้ย โอ้โหโหโห แต่ผมทำให้รถเป็นไงพลิกง่ายด้วย น้ำหนักรถพลิกง่ายด้วยครับดูดิเป็นไง ใครอยากแบบว่าซ้อมเหินเป็นแบบแนว FiveM เลื้อนๆก็นี่นะครับใครอยากเป็นพวกฟอร์มอ่ะแต่ผมไม่ใช่ฟอร์มไงผมเลื้อนไง ไอ้เหี้ย ไหนวะ มาดิ เฮ้ยเอ็นเชียนั่นมันเหี้ยอ่ะ ดูกูชนเด็ดรถตัวเด็ดดูกูชนเด็ดอย่างนี้ดูกูชนเด็ดดูกูชนเด็ด ไอ้มันมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วในขี้แค้นแล้วกูโดนมอร์แกนเหี้ย ปกติประเทศนี้ถ้ามีคนแจ้งเขาแบนเร็วจัดเลย เราดู มันจะมีคนแข่งรถกันเปล่าวะ ไหนเริ่มแข่งสักทีสิเฮีย นี่นี่นี่มันแข่งแล้วมันแข่งแล้ววิ่ง วิ่งเฮ้ยไอ้นี่ไปได้สิ ไอ้คุย ดูดูแม่งแข่งกันแม่งแข่งกัน ดูดิ เหี้ยบางคนแม่งก็เดิมพันกันนะครับบางคนอะ เหี้ยแต่แต่เราไม่โสดไงเราหลุดโลกจัดเนี่ยดูดูดูอย่างนี้ดูดูพวกอย่างนี้รถเบาๆกูจัดให้ได้ ถ้าใครไอ้นี่ถ้าใครโดนผมก็ขอโทษด้วยนะครับ สุกกูทุกเขาไอ้เหี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สุกกูทุกเขาไอ้สัส โคตรเหี้ยเลย จะไปหาทำกับใครเขานะครับเนี่ยโดนส้นตีนเอาไม่รู้นะ ผมบอกเลย ไอ้นี่คล่องใจไอ้นี่คล่องใจ อย่าโอ้โหโคตรพุ่งอ่ะแรงจัดเลย อ่ะพุ่งพุ่งพุ่งไปไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนั่นก็เหลือนะ เห็นว่าเห็นกูทำแล้วทำตามนะมึงอ่ะ ดูดิไอ้ใครมันปิววะไอ้ใครรถใครมันปิวออกจากรถวะเหี้ย ไอ้คนเหลืออ่ะเฮ้ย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 มันเด็กขี้แค้นมันเด็กขี้แค้นไปดีกว่าไม่อยากคุยกับเด็กขี้แค้น ไม่อยากคุยกับเด็กขี้แค้นอ่าชนอืม แล้วไม่มีใครมาเลยเอ้ยเอ้ย กูว่ามันกำลังมาว่ะ นี่ไงมาดักอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้กูเห็นมัน <laughs> กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วเจอยังเจอยัง กูว่าแล้ว อ่า เชี่ยเชี่ยเชี่ยเราจะคว่ำเป็นไง เราคว่ำยากจัดเลยเชี่ย handling กันแหละ handling เอปีเตอร์เองนะครับผม ปึ๊บ อืม ไอ้ดูดูเดี๋ยวผมให้ดูอีกสัก สองสามคันแล้ว ปี <laughs> ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย อ่าไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเห็นคนอื่นเขาทำก็อยากทำตาม <laughs> ดูดิดูดิ อยากให้ผมเรื้อนประเทศไหนก็บอกได้นะครับ ไอ้เหี้ยไอ้ตัวไหนอยากอะได้ไอ้นี่อยากฟอร์มทำเหมือนกูนะ อยากทำมึงอยากฟอร์มเหรอมึงฟอร์มเหรอฮะมึงฟอร์มอยากทำเหมือนกูเหรอ มึงฟอร์มเหรอกูถามดิมึงฟอร์มเหรอไอ้สัส มึงฟอร์มเหรอมึงฟอร์มเหรอ กูถามว่ามึงฟอร์มเหรอ มึงฟอร์มเหรอไอ้สัส อู้ อื้อหือพุ่งกระจาย พุ่งกระจาย ไม่ยาวกูอ่ะมันอยากเล่นรถบัมป์กับกูอ่ะมันอยากเล่นรถบัมป์กับกูอ่ะ เอ้ยไอ้เหี้ยมันทำไมรถแรงอย่างวะ รถบัมป์เหรออยากเล่นรถบัมป์เหรอ <laughs> อยากเล่นรถบัมป์เหรอ หืม อุ้ยรถแต่รถมันแรงจริง รถมันแรงจริงนี่ยอมรับเลยแรงจัดรถมันอ่ะ เนี่ยนี่แหละกูยิ่งชอบ แรงแบบนี้แหละแรงๆแบบนี้เลยสัตว์ แรงๆแบบนี้เลยไอ้เหี้ย ครับผมอันนี้ใครใครชอบผมก็แบบว่าขอคนละไลค์คนละคนติดตามเนาะแชร์ยิ่งดีเลย ไอ้เหี้ย อยากให้ผมเรื้อนประเทศไหนก็บอกได้ ผมเรื้อนได้ทุกแนวทุกประเทศอยู่แล้ว ประเทศไหนแบบ อืมคิดว่าประเทศไหนแบบตึงๆแบบแอดมินดูแลดีๆบอกผมได้นะ นะเดี๋ยวผมเดือดโดมไอ้นี่เป็นไอ้สุดท้ายฟึบ อยู่ไหนวะโอเครถแม่งคว่ำ รถแม่งคว่ำ มอไซค์มันชนปิวเปล่าวะ ควันน่าจะปิวอยู่เปล่าไม่ปิวอ่ะ ไปสายสี่กันผมขอคันสุดท้ายคันเดียวพอเฮ้ยไอ้นี่มันผมว่าผมน่าจะชนมันได้เหรอ อีจะชนไม่ได้ ครับผมคลิปนี้ผมก็ขอกราบลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม อืม